เป็นการล้มล้างการปกครองในเรื่องนี้ได้ยื่นคำร้องมาแล้วตอนนี้ก็มายื่นคำร้องใหม่ว่าคุณแก้กฎหมายเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองมันคุณต้องถูกยุบพรรคขอยุบพรรคด้วยจึงเป็นเรื่องถูกฟ้องซ้ำถ้าพรรคก้าวไกลยกข้อนี้ขึ้นนะครับแถลงต่อศาล
อืม อืม
เช่นวันที่สิบสองเนี่ยพอเริ่มคดีปั๊บพรรคก้าวไกลยื่นคำแถลงเลย เพราะฉะนั้นข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญในวิธีพิจารณาความเนี่ย เรื่องใดที่ไม่มีกำหนดไว้ก็ต้องนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับ รวมทั้งหลักการฟ้องซ้ำด้วย
อืม
เพราะการในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฟ้องซ้ำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
การฟ้องเนี่ยรวมทั้งการร้องร้องขอนี่นะครับ
อืม
ก็ซ้ำไม่ได้ นี่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาโดนร้องมาแล้วว่าแก้กฎหมาย
อ่า
เป็นการล้มล้างการปกครองในเรื่องนี้ได้ยื่นคำร้องมาแล้วตอนนี้ก็มายื่นคำร้องใหม่ว่า คุณแก้กฎหมายเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองมันคุณต้องถูกยุบพรรคขอยุบพรรคด้วยจึงเป็นเรื่องถูกฟ้องซ้ำถ้าพรรคก้าวไกลยกข้อนี้ขึ้นนะครับแถลงต่อศาล
อืม อืม
เช่นวันที่สิบสองเนี่ยพอเริ่มคดีปั๊บพรรคก้าวไกลยื่นคำแถลงเลย ก่อนที่จะศาลจะพิจารณาต่อไปขอได้ศาลได้โปรดพิจารณาเรื่องประเด็นนี้ ว่าฟ้องคำร้องของโจทก์เป็นการร้องซ้ำหรือไม่ก็โดยอ้างกฎหมายที่ผมว่านี่ครับ
เออ
ศาลไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ จะต้องพิพากษายกวินิจฉัยยกฟ้องเนี่ยโดยไม่ต้องพิจารณาประเด็นอื่นเลย
อืม
นี่เป็นหลักกฎหมายทั่วไปนี่ผมแต่ผมไม่รู้ว่าพรรคก้าวไกลเขาสู้เรื่องนี้หรือเปล่าแล้วก็จะแถลงเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
เอาเดี๋ยวเขาฟังเขาเอาแน่เออเพราะเขาบอกสู้ทุกวิถีทาง
อืม อืม
ถ้าผมเป็นประธานผมเป็นทนายความเนี่ยบอกขึ้นศาลปังเนี่ยผมขออนุญาตศาลขอแถลงการด้วยวาจาก่อนเลยเปิดคดี
เออ เออ
ก็บอกว่าเนี่ยหลักกฎอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ฉะนั้นขอให้ศาล
ฟ้องซ้ำเออ
วินิจฉัยว่าเรื่องนี้เป็นการฟ้องซ้ำหรือไม่
อืม
ถ้าเป็นการร้องซ้ำเนี่ยก็ขอให้ศาลพิพากษายกฟ้องศาลท่านเห็นจริงท่านก็สั่งงดการพิจารณาเลย
เออยกเลย
นัดฟังคำวินิจฉัยเลยก็
เออ
อืม
ยกฟ้องเสียได้เลย
เออประเด็นอื่นไม่ต้องพิจารณาแล้ว
นี่นี่ครับนี่นี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง
เออ
ประเด็นที่สอง ศาลเนี่ยยังต้องคำนึงถึง ความถูกต้องชอบธรรมในการใช้กฎหมายด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันองค์กรทั่วไป นั่นหมายความถ้าวินิจฉัยอะไรแล้วมีผลผูกพัน
ทุกองค์กร
องค์กรทุกๆองค์กรนะครับ
ใช่
แต่ไม่ได้บัญญัติว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญศาลจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เออ
ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเปลี่ยนแปลงหลักวินิจฉัยของศาลเสียเมื่อใดก็ได้ดังเช่นซึ่งศาลก็ได้เปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับนะครับ
เออ
เช่นการถือครองหุ้นสื่อ
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยศาลมีหลักวินิจฉัยว่า อย่างคดีนายธนาธรเนี่ยถือหุ้นเดียวนะครับ
ครับ
แม้บริษัทนั้นไม่ทำธุรกิจสื่อ
อ่า
ก็ถือว่าถือหุ้นสื่อแล้วต้องขาดคุณสมบัติธนาธรเลยจบไป
อืม อืม
แต่มาระยะหลังเนี่ยไอ้พวกรัฐบาลเนี่ยมันโดนเยอะถือหุ้นสื่อนี่นะสสสวเนี่ย
ใช่ อืม
ก็ต่อมาก็วิจัยว่าคุณถือหุ้นสื่อเนี่ยจะต้องดูต่อไปว่าคุณถือหุ้นมากพอที่จะมีบทบาทในการทำข่าวของสื่อหรือเปล่า
อ
เออ
ถ้าถือหุ้นน้อยก็ไม่ผิด
า แล้ว
เออ
และต้องดูว่า
ก็ยังทำ
ไอ้นิติบุคคลนั้น
ทำธุรกิจอยู่ไหม
ทำธุรกิจสื่อหรือเปล่าต้อง
อืม
อืม
ประกอบด้วยสองหลัก
ค่ะ
อืม
และก็ใช้หลักนั้นมาจนทั้งคดีคุณพิธาก็ถือหลักนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่า แม้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะมีบทบัญญัติว่าผูกพันทุกองค์กร แต่ไม่ได้ห้ามศาลรัฐธรรมนูญที่จะเปลี่ยนหลักวินิจฉัยเดิมซึ่งทำได้
อืม อืม
ดังตัวอย่างที่ว่ามานี้
เออ
ทีนี้มาเรื่องของการล้มล้างการปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะทบทวนได้ว่าที่ไปวินิจฉัยว่าการใช้อำนาจอธิปไตยของปวงชนในทางนิติบัญญัติเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่และเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพหรือไม่
ค่ะ
ถ้าศาลยกปัญหานี้ขึ้นมาทบทวนนะครับแล้วเห็นว่าการที่สมาชิกสภานิสภาผู้แทนราษฎรเข้าชื่อกันเสนอกฎหมายเนี่ยเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยของปวงชนที่รับความคุ้มครองของกฎหมายแม้การพูดการเขียนเนี่ยใครจะฟ้องร้องดำเนินคดีไม่ได้ด้วยนะครับนี่หลักกฎหมายคุ้มครองเนี่ยเขายังไม่ได้ยกขึ้นพูดเลยนะครับเนี่ย
เออ
กฎหมายก็คุ้มครองอยู่นะครับว่า
อืม
การออกความเห็นการพูดการจาการเขียน ในสภาผู้แทนราษฎรในการทำหน้าที่นิติบัญญัติเนี่ยผู้ใดจะยกขึ้นกล่าวหาฟ้องร้องไม่ได้เนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยขาดนักกฎหมายมือดี
อืม
ถ้ายกขึ้นเนี่ยเนี่ยยกขึ้นกล่าวหาไม่ได้นั่นแค่กล่าวหายังไม่ได้เลยศาลก็วินิจฉัยไม่ได้ด้วย ถ้าศาลนูญเห็นว่าเรื่องนี้สมควรทบทวนศาลก็วินิจฉัยได้ว่าการที่พรรคก้าวไกลเสนอ
อืม
แก้ไขกฎหมายนี่นะครับ เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยของปวงชนไม่ไม่ใช่การใช้สิทธิเสรีภาพและไม่ใช่การล้มล้างการปกครองเพราะเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยในการตรากฎหมาย และศาลไม่มีอำนาจในกระบวนการนี้และกฎหมายก็คุ้มครองห้ามผู้ใดกล่าวหาฟ้องร้อง ศาลก็อาจจะกลับคำวินิจฉัยเสียก็ได้
อืม
ว่า
ไม่ได้
การยื่นกฎหมายเนี่ยไม่ใช่เป็นการล้มล้างการปกครอง
ใช่
ก็ยกคำร้องไปเลยก็ได้เพราะพรรคก้าวไกลก็ยังมีทางรอดอยู่นั่นเป็นเหตุผลทางกฎหมายนะครับ
เออ อืม
ซึ่งผมพูดอย่างนี้อย่ามากล่าวหาว่าผมไปเข้าเชียร์พรรคก้าวไกลนะ คือการออกความเห็นทางกฎหมายต้องเที่ยงตรง
อืม
ผมถือหลักว่า คือผู้ที่เรียนกฎหมายสมัยก่อนเนี่ยจะถูกครูบาอาจารย์ก็อบรมนะครับจะต้องเรียนรู้หลักวิชาอินทพาธบาทจันทร์
ว่า อืม
คือต้องวางอคติทั้งหลายลงจะ
อืม
อืม
ลำเอียงเพราะรักเพราะโกรธเพราะหลงกลัวเพราะหลงนี่ไม่ได้ต้องวางใจให้เที่ยงท่านเปรียบเทียบเหมือนนกเหยี่ยวที่บินอยู่เนี่ย
อืม
จ้องเหยื่อให้แม่นยำแล้วก็โฉบลงไปจับนะครับนี่ผมจำได้ครูบาอาจารย์ยังสอนอยู่
อืม
อืม
ศาลท่านก็เหมือนกันท่านก็ถูกอบรมเหมือนกันต้องใช้หลักคัมภีร์พระธรรมศาสตร์หลักอินทพาธบาทจันทร์
อืม
จะปล่อยให้มีอคติใดๆไม่ได้ ถ้าเห็นว่าถูกต้องก็ต้องทำตามนั้นเห็นว่าอะไรผิดพลาดก็ต้องไม่ทำแต่ไม่ทำอย่างนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าศาลจะทำหรือไม่นะครับนี่เป็นปัญหากฎหมาย